สวัสดีครับพบกับกับผมอีกแล้วนะครับกับทนายบอลนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันแม่นะครับ วันนี้เป็นวันแม่นะครับวันนี้ก็อย่าลืมบอกรักแม่แล้วก็ทำดีกับแม่ให้มากๆนะครับเพราะว่าแม่ เป็นผู้มีพระคุณกับเราเลี้ยงดูเรามานะครับส่วนบุคคลที่ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะครับก็อย่าไปถือโทษโกรธท่านนะครับเพราะว่าอย่างน้อยท่านก็เป็นผู้ให้กำเนิดเรามานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะนำเสนอ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับข้อกฎหมายเกี่ยวกับแม่และลูกนะครับพ่อแม่ลูกนะครับเดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้นะครับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพ่อแม่ลูกนะครับ ตามกฎหมายแล้วนะครับลูกที่เกิดมานั้น ถือว่าเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายหญิงหรือแม่เสมอนะครับตามกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าสี่หกซึ่งบัญญัติ ไว้ว่านะครับเด็กเกิดจากหญิงที่ไม่ได้สมรสกับชาย ให้ถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้นนะครับ แต่ว่า ลูกที่เกิดมานั้นอาจจะไม่ใช่ลูกที่ชอบด้วยกฎหมาย ของพ่อเสมอไปนะครับเพราะบางทีพ่อกับแม่อาจจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายนะครับ การเป็นบุตร โดยชอบด้วยกฎหมายนั้นก็ก่อให้เกิดผลทางกฎหมายหลายประการนะครับทั้งต่อ ตัวแม่และตัวมารดาและบุตรเองเช่นในเรื่องอำนาจปกครองบุตรอำนาจจัดการทรัพย์สินของบุตร การเป็นทายาทโดยธรรมในการรับมรดกนะครับ การกำหนดที่อยู่ของบุตรการทำโทษบุตรตามสมควรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอนนะครับ ให้บุตรทำการงานตามสมควรแก่ความสามารถและฐานานุรูปนะครับ เรียกบุตรคืนจากบุคคลอื่นซึ่งกักตัวบุตรไว้โดยมิชอบด้วยกฎหมาย นอกจากหน้าที่ดังกล่าวแล้วนะครับในระหว่างที่ลูกยังเป็นผู้เยาว์อยู่นั้นแม่ยังต้องมีหน้าที่ดูแลลูกนะครับและก็เมื่อ แม่เราแก่ไปนะครับแก่ตัวไปเราในฐานะลูกก็ต้องมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่นะครับเพื่อตอบแทนคุณท่านค่าน้ำนมที่เคยเลี้ยง เรามานะครับ และก็ยังมีต่อด้วยการจัดการในเรื่องทรัพย์สินของลูก ว่าแม่นั้นต้อง จัดการนะครับทรัพย์สินนั้นด้วยความระมัดระวังเช่นวิญญูชน พึงทำตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่ง แต่ถ้ามีพ่ออยู่ด้วยก็ต้องช่วยกันจัดการทรัพย์สินร่วม ของลูกด้วยกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการ ดูแลทรัพย์สินของผู้เยาว์นั้นนะครับหาก แม่หรือพ่อ หรือทั้งแม่และพ่อทำนิติกรรมใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินเช่นขายฝากจำนองนะครับ ให้เช่าที่ดินเกินสามปีให้กู้ยืมเงิน ให้โดยเสน่หาประนีประนอมยอมความนะครับหรือมีข้อพิพาทหรือต้องทำนิติกรรมอื่นใดนะครับ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตจากศาลก่อนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าเจ็ดสี่นะครับ และก็อาจมีข้อสงสัยอยู่ว่าถ้าเกิดแม่ไม่มีอำนาจปกครองบุตรเช่นถูกถอนอำนาจปกครองครับเนื่องจากความประพฤติของแม่ไม่เหมาะสมหรือได้หย่าร้างกันและตกลงกันว่าให้ลูกอยู่กับ ฝ่ายชายอย่างนี้นะครับแม่จะมีสิทธิ์อย่างไรต่อลูกบ้างหรือไม่ตามประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าแปดสี่ทับหนึ่งบัญญัติว่าบิดามารดาย่อมมีสิทธิ์ที่จะติดต่อกับบุตรของตนได้ตามควรแห่งพฤติการไม่ว่าบุคคลใด จะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองก็ตาม อำนาจปกครองของแม่ ที่มีต่อลูกนะครับ ตามกฎหมายนี้ จะหมดสิ้นไปเมื่อลูกบรรลุนิติภาวะนะครับสรุปก็คือไม่มีความรักใดๆยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักของแม่นะครับก็คือหากลูกอยู่ในการปกครองของใครก็ไม่สามารถที่จะกีดกันแม่กับลูกได้นะครับซึ่งกฎหมายก็ได้เขียนเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมเอาดอกไม้ไปกราบไหว้แม่และก็บอกรักแม่นะครับและก็เลี้ยงดูท่าน ยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีแม่หรือแม่ได้ ลุล่วงไปแล้วนั้นก็อย่าลืม เป็นคนดีกตัญญูต่อ แม่นะครับซึ่งแม่เป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่งที่ให้กำเนิดเรามา ให้เราได้มีวันนี้นะครับ สำหรับทนายบอลก็ รักแม่มากนะครับเพราะว่าแม่คือทุกอย่างชีวิตของลูกนะครับเพราะแม่คือแรงผลักดันที่ทำให้ทนายบอลได้ได้มายืนอยู่ทุกวันนี้ได้มีหน้าที่การงานทำได้มีครอบครัวที่ดีก็ล้วนแล้วมาจาก พ่อแม่เป็นกำลังใจและเป็นแรงผลักดันให้นะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมบอกรักแม่นะครับ ทนายบอลขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ